ซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมบอกเลยว่าต้องเป็นรุ่นนี้ครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ตัว All New นะครับ ตัวนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติสูงจากไทยโอริกนะครับโฉมหน้าโฉมตาหล่อเหลาการแบบนี้ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ daytime เป็น แอล อี ดี มาให้ครบเลยตัวนี้นะครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นได้สีดำด้านนะครับไฟตัดหมอกยังไม่มีนะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นตัว G นะครับถ้าจะเอาเพิ่มได้ถามว่าได้ไหมได้นะครับไปติดตั้งเพิ่มให้ได้เลยนะครับแถมให้ลูกค้าได้เลยนะครับถ้าสนใจ Altis ตัว New คันนี้บอกเลยว่า น่าใช้นะครับช่วงล่างเปลี่ยนมาใหม่นะครับสวยสปอร์ตน่าใช้โฉบเฉี่ยวนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ปรับ body มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับจากปี สิบแปดมาเป็นปี สิบเก้า นะครับกระจกรอบคันเนี่ยได้เดิมๆนะฟิล์มเดิมๆไม่มีแตกร้าวสภาพสวยใสนะครับภาษีพรบเด้อไม่มีขาดนะครับ แล้วก็ดูยางตัวแม็กนะตัวแม็กตัวนี้จะได้เป็นแม็กอัลลอยนะครับขอบตัวนี้จะได้ขอบอ่าเรียกว่าขอบ แม็กเนี่ยมันแคมรี่นะครับยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะครับยางขนาด สองศูนย์ห้าทับสิบห้า ขอบ สิบหก นะครับ ยางก็ปีใหม่ใช้ได้เลย ปี ยี่สิบสอง เพิ่งเปลี่ยนมานะครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ให้ทั้งสี่ล้อด้วยแล้วก็ดิสเบรกหน้าหลังนะครับสภาพยางยังใหม่กริบเลยนะครับ ชุดรับล้อต่างได้สภาพเดิมนะครับรถสวยเดิมๆนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยตัวนี้จะปรับมาใหม่ได้เป็นตัวโฉมหน้ากระจกเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่นะครับจะเป็นกระจกแบบ มีความสปอร์ตนะครับตัวนี้แล้วก็ปรับได้แบบไฟฟ้าด้วยนะครับ สีสันสวยเดิมเงางามโครงสร้าง body ต่างรับประกัน warranty ให้นะครับใครสนใจนะครับ Altis หนึ่งจุดหก จี ตัว New นะครับติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เส้นสายขอบกระจกจะเป็นตัวโครเมียมนี้เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถเรียบหรูดูแพงน่าใช้ฟิล์มเซรามิกติดมาให้ครบนะครับเปิดให้ดูโครงสร้างก่อนเลยนะครับเปิดมานะประตูหนักเปิดไม่มีเสียงออดแอดนะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ เดิมๆนะครับหัวนน็อตเดิมนะครับได้เดิมๆเลยนะครับปีผลิตนะครับเดือนนะครับเดือนพฤศจิกายนปีสิบเก้าโครงสร้างต่างๆสภาพเดิมของน็อตเดิมนะครับใน L เนี่ยอยู่ครบเลยนะครับโครงสร้างเดิมแบบนี้บอกเลยว่าสวยเดิมซื้อได้นะครับถ้าสนใจนะครับอัลติสที่น่าใช้ประหยัดน้ำมันนะครับ ออปชั่นเรื่องความปลอดภัยให้มาเยอะและผมบอกเลยว่าต้องรุ่นนี้คันนี้เท่านั้นเลยนะครับ ใครอยากได้กระบะเอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ ใครได้อัลติสนะครับสักคันนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับ เบอร์เป้นะครับ ด้านล่างขวามือหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับให้ดูด้านท้ายนิดนึงนะบอกเลยด้านท้ายนะครับมีความหรี่มีความเรียวของสปอร์ตนะครับไฟท้ายคล้ายๆตาเหี่ยวนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ light guiding นะครับ ทะเบียน ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง คันนี้เลยมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับติดมาให้แล้วสองจุดนะครับเซ็นเซอร์เดิมแท้โรงงานติดให้สองจุดเวลาถอยนะครับมันจะมีเซ็นเซอร์ตีดเป็นเสียง buzz sensor อ่า beep sensor นะครับบอกด้วยว่าชนหรือไม่ชนนะครับ ใต้ท้องต่างสภาพเดิมนะครับไม่มีแตกร้าวใดทั้งสิ้นเลยนะครับช่วงล่างใหม่เป็นช่วงล่างแบบ double wishbone นะครับท้ายกระบะต่างๆเนี่ยตรงนี้รถนะครับสภาพเดิมนะครับตรงนี้นะสภาพเดิมระบบไฟฟ้าและหมอกมีให้ครบและที่สำคัญนะครับมีติดกล้องหลังมาให้ด้วยพร้อมๆครบๆเลยนะครับ อาจจะเปิดให้ดูในเรื่องของฝาท้ายนะครับเปิดมานะครับนี่โครงสร้างสภาพเดิมซีลซิลิโคนเดิมต้องเดะแบบนี้ไม่คดไม่งอนะครับถ้าเจอคดงออย่าซื้อค่ะนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายสภาพรถสวยเดิมเกรด A นะครับนี่คือรถเดิมนะครับไฟท้าย ไฟนะครับจะมีสองแบรนด์คือไทโคโตกับสแตนเล่สองยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับถ้าของแบรนด์ยี่ห้ออื่นแสดงว่าเป็นของกรอบนะครับ บอดี้ตัวถังตะเข็บแม่น้ำสปอตเดิมๆนะครับเดิมๆคมๆอ่ะ นี่ครับ เดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ เดิมคมคานหลังสภาพเดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับการันตีให้เลยคันนี้ไม่มีโดนชนนะครับท้ายเดิมๆสภาพสวยกริบด้านในตรงนี้เก็บสัมภาระได้เยอะนะครับ ใส่รองทงรองเท้าวิ่งเสื้อผงเสื้อผ้าได้เยอะเลยนะครับจุได้ถึง อ่าสี่ร้อยหกสิบห้า ลิตรนะครับแล้วดูบอดี้ตัวถังนะได้สภาพเดิมแบบนี้ไม่มีชนนะครับสภาพเดิมไม่มีดัดแปลงสภาพแม่แรงเครื่องมือต่างอยู่ครบนะครับอยู่ครบเลยนะครับแม็กล้อไหลได้ของแท้ของเดิมด้วยนะครับของแท้ด้วยนะครับ ซีลถังสภาพเดิมท้ายเดิมไม่มีชนดูได้เลยนะครับสังเกตเลยซีลนี้คือซีลเดิมโรงงานไม่มีชนนะครับสวยนะครับซื้อได้ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ผ่อน แปดพันหกร้อย เท่านั้นนะครับเอกสารต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่เอกสารอยู่ครบนะครับมาจากหน่วยงานไทยโอริกนะครับที่อธิบายรถชัดเจนตรวจสอบได้ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับส่วนด้านในตรงนี้ประตูนะครับตรงนี้จะได้เป็นโซน Smart Entry นะครับ เอามือเอากุญแจไปใกล้มันก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ เบาะด้านในนะครับเบาะด้านในนะได้เป็น two-tone ครับสีเบจตัดกับสีดำนะครับสีเบจตัดกับสีดำนะครับมีพนักพิงแขนต่างๆมีให้ครบนะครับเบาะตรงนี้จะเป็นเรียกว่าตรงนี้เป็นตกแต่งด้วยหนังทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปรับปรับกระจกได้แบบไฟฟ้า central lock มีมาให้นะครับกระจกเนี่ยพับได้แบบไฟฟ้าทั้งหมดลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับเครื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มกระหึ่มเลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบใหม่ เป็นบุนุ่มนะครับไฟแม็กมีให้ครบนะครับแล้วก็ control ได้ง่ายเลยนะครับเรียกว่า รถเนี่ยคันนี้ control ง่ายมากเพราะปรับช่วงล่างมาใหม่นะครับปรับช่วงล่างมาใหม่นะครับอย่างเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับเหยียบเบรกแล้วกด push start ตรงนี้นะครับทางซ้ายมือนะครับ ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ตัวธรรมดานะครับ จะได้เป็น push start อยู่ทางขวามือนะครับอยู่ทางขวานี่นะแต่พอเป็นตัว New จะได้อยู่ทางซ้ายแล้วปรับมือทางซ้ายแล้วแบบนี้เลยนะครับและได้แอร์ออโต้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตัว G ตัว G ธรรมดาที่เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G โฉบก่อนไม่ได้ change จะได้เป็นตัวแอร์ธรรมดานั่นไม่ใช่แอร์ออโต้แบบนี้นะครับไม่มีจอให้แบบนี้นะครับต่างกันนะครับจะเป็นจอฝังข้างในนี้นะครับซึ่งนี้จะโฉมสปอร์ตกว่าดูสวยดูหรูกว่านะครับดีไซน์ต่างกันนะครับแล้วก็มีจอนะครับต่างๆมาให้ครบมีกล้องหน้าให้แบบนี้เลยมีกล้องบันทึกหน้าให้ครบนะครับกระจกมองหลังให้ครบเช่นกันนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ต่อได้ ซี ดี ฟังได้เช่นกันนะครับเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนโลนะครับสวยคุ้มน่าใช้นะครับนี่คือรถเกียร์ออโต้ที่น่าใช้เลยนะครับพวงมาลัย control ง่ายเลี้ยวซ้ายขวาง่ายมากนะครับช่วงล่างหนึบช่วงล่างดีนะครับและดูนะป้ายเข้าศูนย์ยังอยู่เลยนะครับป้ายเข้าศูนย์ให้ดูก่อนนะอ่ะ นี่ครับ เขาศูนย์มานะครับนี่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะครับ อีก เจ็ดพัน โลนะครับก็ค่อยเข้าศูนย์นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเป้จัดการให้ดูแลให้เปลี่ยนให้เริ่มจากนี่ไปเลยนะครับอ่าตัวเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed แบบนี้นะครับ ปรับขวาเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะครับปรับซ้ายเป็นเกียร์ออโต้อ่ะมีโหมดการขี่ให้แบบนี้ถ้าคุ้มถ้าชอบนี้จัดได้เลยนะครับ traction control ระบบกันล้อฟรีล้อเท่าไหร่ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับสวยคุ้มน่าใช้นะครับกุญแจได้เป็น keyless ใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับมีให้ครบเช่นกันนะครับคอนโซลหน้ากว้างๆนะครับตรงนี้ได้กว้างๆเลยนะครับนี่กว้างอ่าเรียกว่าเป็นบุนุ่มด้วยนะครับวางคงวางของได้แต่ไม่ควรวางนะ กระจกด้านหน้าทัศนวิสัยดีมากนะครับกว้างน่าใช้โฉมสปอร์ตแอร์แบ็กมีให้ครบซ้ายขวารอบคันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปพาไปดูห้องเครื่องหน่อยนะว่าห้องเครื่องมันเป็นยังไงนะครับซื้อได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันเอกสารนะรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานไทยโอริกนะครับภาษีพรบต่อถูกต้องทอถูกต้องนะครับปีละปีละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับอ่า ก็นี่ครับเอกสารมีให้ดูครบเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูห้องเครื่องหน่อยนะครับห้องเครื่องแก้มซ้ายขวาคันหน้าเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับอ่าเปิดแล้วนะครับไปดูกัน ตัวนี้ฝากระโปรงเปิดง่ายนะครับมีเสาค้ำให้ครบเลยนะครับแล้วก็เครื่องนะครับได้ตัว หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับปี สิบเก้า เครื่องเดิมๆนะครับ หนึ่งพันหกร้อย สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าอัตราแรงต้นดีแรงปลายดีแล้วก็เป็นรถที่อึดถึกทนนะครับศูนย์เนี่ยทั่วประเทศรถไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับซื้อไปใช้งานผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับคันนี้สบายใจเรื่องซ่อมนะครับบอกเลยไม่ต้องซ่อมมากนะครับรถใช้ยาวๆได้เลยนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกหมื่นโลแค่นั้นเองนะครับฝากระโปรงได้เดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เดิมๆเลยนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขายนะครับแก้มต่างๆได้เดิมหมดเลยนะครับเดิมๆเดิมๆนะครับรถเดิมไม่มีโดนการันตีให้เลยนะครับสภาพรถแบบนี้คือเดิมนะครับนี่ไม่ open arch เดิมๆคมๆชัดๆนะครับคานหน้าต่างๆอยู่ครบนะครับอยู่ครบเลยนะครับคาร์แรงชัดๆแจ่มๆแบบนี้นี่คือตัวคาร์แรงนะครับไม่คดไม่งอไม่บิดนะครับไม่ open arch สวยเดิมกริบนะครับรถสภาพเดิมของลุงน็อตไม่มีแกะไม่มีขายนะครับ หน้าคงหน้าเครื่องอะไรต่างๆได้สภาพเดิมทั้งหมดดูเลยนะครับนี่ยันหัวน็อตนะครับเดิมๆอ่ะรถเดิมรถดีคันนี้นะครับปัญหาไม่จุกจิกซื้อไปนะครับใช้ยาวๆได้เลยสิบปีสิบห้าปีผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับถ้าจะซื้ออ่าผ่อนซื้อแล้วซ่อมนะครับไปซื้อที่อื่นแต่ถ้าซื้อแล้วใช้ยาวซื้อที่นี่ติดต่อหาเป้ได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ อ่ามาสุดมาเลยนะครับตัวนี้เป็น Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ตัว New นะครับโฉมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับตัวนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime แบบ แอล อี ดี มาให้นะครับช่วงล่างเปลี่ยนใหม่พวงมาลัยนะครับ control ง่ายขึ้นเบาขึ้นนะครับได้เรื่องของ Air Auto มาด้วยนะครับราคาแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าแสนหนึ่งหมื่นถ้วนนะครับผ่อนงวดละ แปดพันห้าร้อย บาทดอกเบี้ยสองบาทกว่านะครับจัดเต็มได้ฟรีดาวน์ได้พนักงานบริษัทพนักงานราชการนะครับต่างๆพนักงานโรงงานนะครับหารถใช้สักคัน ปัญหาน้อยไม่ค่อยมีปัญหาผมแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับอึดถึกทนวิ่งได้เป็นร้อยกิโลนะครับบอกเลยซื้อไปไม่ต้องซ่อมโทรหาเป้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด อยู่ล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะ เบอร์นี้โทรหรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ สวยโฉมสปอร์ตแบบนี้ย้ำนะครับว่าอย่าช้าอย่าพลาดค่ะผมมีรถสต็อกมากกว่า สี่ร้อย คัน ผมคัดแต่รถเกรด A มาทุกคันนะครับคันรถเกรด A นะครับใช้ยาวๆนะครับ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมแนะนำโทรมาหาเป้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย ขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ